น้องม่อนบอกรักมัมหมี่หน่อย
บอกรักมาหมี รักครับรักนะครับมาหมีครับ อันนี้ไม่เป็นอ่ะอันนั้นพี่ครับพี่ครับอ่ะ วันนั้นผมยังไม่ตื่น
อ๋อยังหลับอยู่
อยากให้น้องนั่ง
อยากให้นอน
วันนี้ม่อนมีอะไรมาพูดบ้าง
วันนี้ผมไม่มีอะไรพูดเลยครับ คิดเรื่องเล่าไม่ออกครับ
เรื่องเรา
ผมรู้แล้วว่าถ้าเกิดว่า ผม
อ๋อยัง
อนาคตถ้าเกิดผมไม่เป็นนักแสดงแล้วผมจะทำอะไร น่าจะเป็นทอล์กโชว์
ได้จะนั่งฟัง เริ่มตอนนี้เลยไหม
ลอง
ลองซ้อม
ลองเริ่ม ลองซ้อมสิ
ซ้อม เมื่อวานอ๋อเมื่อวาน
ม่อนต้องหัดเซ็นลายเซ็นสั้นๆก่อน
อะไรนะครับ
เซ็นลายเซ็นสั้นๆอ๋อมันสั้นแล้วเหรอลูก
มันสั้นแล้วครับพี่ ผมพยายามให้มันสั้นแล้วถ้าเกิดสั้นกว่านี้มันไม่สวยอะพี่ แต่ถ้าเกิดแบบใครจะขอลายเซ็นผมก็เซ็นให้ได้หมดเลยถ้าเกิดยาวถ้าเกิดว่าตอนนั้นพี่ทิศยังไม่ไล่อะครับ
พี่ยังไม่ไล่
เอา พี่ทิศไล่แล้วเหรอ
ยัง
เขาไม่สอนแต่ผมก็เล่นอยู่ดี ตอนแรกๆพี่ทิศเขาก็บอกว่าเออ เกมพักๆบ้างก็ได้นะนอนไวๆ ถ้าเกิดแบบ ถ้าเกิดวันไหนมีงานก็นอนไวๆซึ่งวันไหนมีงานผมก็นอนไวนะครับแต่ อย่าง จำได้ว่างานแรกเลยที่ทำอ่ะ น่าจะโคเซ็ตนะครับที่เดินแบบอันนั้นผมตื่นเต้นแบบยังไม่เคยเดินผมนอนไม่หลับเลย อันนั้นจำเป็น
แล้วก็เล่นเกม
ก็เลยเล่นเกม
ผมนอน